การสร้างสัมพันธภาพเพื่อการบำบัดมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการปฏิบัติการพยาบาลจิตเวช เป็นกระบวนการที่พยาบาลเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับผู้รับบริการ ควบคู่ไปกับการใช้เทคนิคต่างๆในการสนทนา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือผู้รับบริการ โดยให้ผู้รับบริการ ได้พูดถึงปัญหาที่มีอยู่ หรือบอกเล่าเรื่องราวที่ทำให้ไม่สบายใจ คับข้องใจ พยาบาลมีหน้าที่ในการช่วยเหลือให้ผู้รับบริการ ได้ค้นหาแนวทางแก้ไขปัญหาได้ด้วยตนเอง และเข้าใจถึงปัญหาของตนเอง ตลอดจนช่วยเหลือให้ผู้รับบริการเกิดการเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้อย่างเหมาะสม การสร้างสัมพันธภาพเพื่อการบำบัดที่มีประสิทธิภาพนั้น ผู้รับบริการต้องไว้วางใจพยาบาลก่อน การสร้างสัมพันธภาพเพื่อการบำบัดมีสามระยะได้แก่ ระยะเริ่มต้นสร้างสัมพันธภาพ ระยะค้นหาและแก้ไขปัญหา และระยะสิ้นสุดสัมพันธภาพ ดังตัวอย่างการสร้างสัมพันธภาพเพื่อการบำบัดนี้
พิมกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เธอเป็นคนที่ตั้งใจเรียน ผลการเรียนอยู่ในระดับดี แต่แม่ของเธอยังไม่พึงพอใจ อยากให้เธอมีผลการเรียนที่ดีกว่าลูกสาวของเพื่อนบ้าน แม่ของเธอจึงมักบอกกับเธอให้ตั้งใจเรียนมากขึ้น ไม่ให้ไปเที่ยวกับเพื่อน และบังคับให้อ่านหนังสืออยู่ตลอดเวลา เธอจึงกดดันและเครียดมาก
สวัสดีค่ะคุณพิมพ์ วันนี้ดูคุณพิมพ์ไม่สดชื่นเลยนะคะ
พิมก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ไม่ได้ป่วยอะไรค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวรจนาสมปาน เป็นนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สอง มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ถ้าหากว่าคุณพิมพ์ไม่สบายใจอะไร สามารถบอกดิฉันได้เลยนะคะ เรื่องที่เราคุยกันดิฉันจะเก็บเป็นความลับค่ะ
พิมคิดว่าพิมพยายามทำทุกอย่างเต็มที่แล้ว แต่คุณแม่ก็ดูไม่พอใจเลยค่ะ
แล้วยังไงต่อคะ
คือพิมพ์เรียนได้เกรด สามจุดแปด ค่ะ ทีแรกคุณแม่ก็ดีใจกับพิมพ์ แต่พอไปคุยกับคุณน้าข้างบ้าน ปรากฏว่าลูกคุณน้าได้เกรดเยอะกว่าพิมพ์ คุณแม่ก็ไม่พอใจพิมพ์ แล้วก็มาพูดกดดันพิมพ์ค่ะ
คุณแม่พูดกดดันคุณพิมพ์
ค่ะ คือคุณแม่ไม่ให้พิมพ์ออกไปเที่ยวเล่นที่ไหนเลยค่ะ ให้อ่านหนังสืออยู่ที่บ้าน เวลาทานข้าวด้วยกัน คุณแม่ก็พูดแต่เรื่องเกรด ให้พิมพ์ตั้งใจเรียน ให้อ่านหนังสือ ให้เรียนพิเศษค่ะ
คุณพิมพ์ดูเหมือนจะรู้สึกเสียใจ
ค่ะ คุณพิมพ์ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณแม่ชอบกดดันพิมพ์ พิมพ์น้อยใจค่ะ ทำไมแม่ไม่เป็นเหมือนคนอื่นๆเลย คุณแม่เหมือนจะรักพิมพ์นะคะ แต่พิมพ์คิดว่าแม่รักตัวเองมากกว่าค่ะ คุณแม่ก็เลยมากดดันพิมพ์แบบนี้
แล้วคุณพิมพ์คิดว่าจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไรคะ
พิมพ์คิดว่าจะลองคุยกับแม่ดูค่ะ พิมพ์ไม่รู้ว่าคุณแม่จะรับฟังพิมพ์ไหม แต่ว่าพิมพ์จะพยายามค่ะ แล้วก็พิมพ์ก็จะลองปรึกษากับคุณพ่อดูด้วยค่ะ
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้คุณพิมพ์ได้บอกกับดิฉันว่า คุณพิมพ์รู้สึกน้อยใจ อึดอัดใจ ที่คุณแม่ชอบพูดกดดันคุณพิมพ์ให้คุณพิมพ์อ่านหนังสือ และไม่เข้าใจคุณพิมพ์ คุณพิมพ์จะแก้ไขปัญหาโดยการที่ไปพูดคุยเปิดใจกับคุณแม่ดู
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วคุณพิมพ์มีเรื่องอะไรที่อยากจะเล่าให้ดิฉันฟังเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณพิมพ์มีปัญหาอะไร คุณพิมพ์ก็สามารถขอคำปรึกษาได้ทางโรงพยาบาล หรือถ้าไม่สะดวกคุณพิมพ์ก็สามารถขอคำปรึกษาได้เพิ่มเติมที่ call center เบอร์ หนึ่งสามสองสาม ได้เลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณพยาบาล